อั้ม พัชราภาเล่าโมเมนต์โดนเพื่อนเซอร์ไพรส์เนียนแค่ไหนมาดูกัน เป็นทริปเที่ยวสุดพิเศษเลยล่ะค่ะสำหรับอั้ม พัชราภากับแก๊งเพื่อนๆที่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวมัลดีฟกัน เป็นทริปแบบกระทันหันที่ไม่ได้วางแผนกันไว้ก่อนล่วงหน้า และล่าสุดอั้มนั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปโดนเพื่อนๆเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้า โดยโพสต์นี้อั้มนั้นก็ได้เล่าเอาไว้ว่า ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะ โดยเฉพาะชายและป๊อป เนียนมาก คือระหว่างที่ออกไปดินเนอร์ที่ร้านริมทะเลลมแรงมาก อั้มเป็นภูมิแพ้ก็จะขอกลับห้องก่อน บอกให้เพื่อนเรียกรถมารับ แต่รถไม่มาสักที อั้มก็เลยเดินไปตามเอง พอจะถึงห้อง ป๊อปก็ดึงๆ ไม่ยอมให้เข้าห้องสักที น้ำมูกเราก็ไหล จะรีบเข้าบ้านแล้ว สรุปก็เริ่มสงสัยตอนหน้าบ้านที่ป๊อปดึงแล้วล่ะ สงสารแต่เพื่อนคนอื่นๆ ยังทานข้าวไม่อิ่ม เลยต้องกลับบ้านมาด้วยละ ขอบคุณนะ รัก สำหรับวันเกิดอั้มวันที่ ห้า ธันวาค่ะ ยังไงก็เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้กับสาวอั้มไปเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ